นักเลงมาน้อย มาน้อยมาตะกอยา มาเต็มวัดรู้มาน้อยมา มา มาน้อยเตอ มาแรงไม่นาก็ตามนะ วันนี้เตอมาแต่น้อย
ไม่รู้
โอ้ แล้วตึงนี่ชื่อไรอะวะ
เจ้าพ่อเคยอ่าน พ่อเคยอ่าน
ชื่อไรอะ
ชื่อแข้ง
โอ้ นายแข้ง วับ ก้านปรือวับ นายแข้งนะ
วับ
<laughs> รู้ไว้ไปปะนั้น แต่มาไซอะ
ไม่รู้
อ๋อ บ้านอยู่ไหนอะเธอ
ฮะ
บ้านอยู่ไหน
อยู่ไอ้รถ
โอ้ รู้เอา นี่มากับใคร
แวว แวว ผมมาสวน
มาสวน
วับ
<laughs> ลูกใคร
ลูกพ่อนะ
ลูกพ่อ เอ๊ะ แล้วแม่มีไหมอะ
ฮะ
แม่เธอมีไหม
เฮ้ย พ่อว่ามี
อ๋อ ไปอยู่ไหนอะแม่
เฮ้ย พ่อว่าแม่ตาย แม่ผมไม่เกิดลูก
อ๋อ นั่นแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด
วับ
ไอ้มึงลูกใครอะ
ลูกแม่เฒ่า
อ๋อ
ผมแหละกะรุ่นนี้
รู้แล้วแหละ กูรู้แหละแม่มึงตายแต่มึงไม่เกิด นี่ลูกแม่เฒ่านะ
อันนี้
แล้วพ่อลูกใครอะ พ่อมึง
ฮะ
พ่อลูกใคร
แวว แวว พ่อลูกย่า
เออ โต
ย่าได้ก็พ่อเฒ่า
อ๋อ แล้วพ่อมึงล่ะ
พ่อแล้วแม่เฒ่า
แล้วเต็มควรตั้งเรื่องล่ะ
ตำรวจเราเป็นตำรวจไทยถ้าได้สามใบเรามาวนกาแควห้อง 7 7 7 7 ที่โรงพักตรงนี้เงียบเงียบ ไฮ เมื่อกี้ก็มาแจ้งจับวีรพลไปแล้ว เราจัดการจับคนใหญ่เลยเที่ยวนี้
เออ เจ้าหน้าที่ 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 เจ้าหน้าที่
ใครอะ
ไอ้ยะ ผู้หมวดผู้จ่า สารวัตรร้อยเวรร้อยเอก พันโท
เอาจากตำแหน่งพอนะ
นี่เป็นตำแหน่งอะไรครับ
หมวด หมวด หมวด
โอ้ หมวด
ครับ
ไปสอบที่ไหนได้เป็นหมวด
ไม่ได้สอบอะไร เป็นหมวดเฉยๆ เป็นหมวดวันที่กินขนมจีนหนองบัวบก
หนองผักแว่น
อย่างเงี้ย
ไซต้องเป็นหมวด
ไม่หมวดเขี้ยวก็ไปปรือ มันเกะกะระราน มันพันลิ้นน่ะ
โอ้ ผมพอหมวดบัวบก
ทำไม มีเรื่องอะไรมาแจ้งความ
ลูกสาวผมถูกข่มเหงครับ
ข่มขืน
อย่าเถียง แต่ผมเห็นมันเองก่อนแล้วข่ม กระทำชำเรา
ลูกสาวโดนข่มขืนครับ เวลาฟาเลย
ตี11 นาฬิกาตาย
ตี 11 นาฬิกาตาย ตี 11 นาฬิกาตาย วันอะไร
วันอาทิตย์รุ่งขึ้นวันอังคารนั้น
วันไร
วันจันทร์เลย
อ้าว ยายควรดี ไหนอะลูกสาวเธอถูกข่มขืนครับ ไปเบิกตัวรากมา ไม่ใช่รากกับจู